สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน ในวันนี้เราก็มาแนะนำที่ดินราคาไร่ละ สองแสน บาท สามารถเจรจาต่อรองได้นะคะทุกท่าน แปลงนี้นะคะมีเนื้อที่ สิบสอง ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบแปด ตารางวาค่ะ สามารถทำฟาร์มได้นะคะ ถนนไฟฟ้าประปาเข้าถึงค่ะ นอกจากนี้ยังมีบ่อน้ำด้วยนะคะทุกท่าน ห่างจากชุมชน ห้าร้อย เมตรค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ ราคาสามารถเจรจาต่อรองได้ค่ะ นี่เป็นสถานที่ใกล้เคียงนะคะ อยู่ใกล้ชุมชนเพียงครึ่งกิโล อยู่ห่างจากถนนขอนแก่นสารคาม หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากโรงเรียนบ้านทัน หนึ่ง กิโลเมตร อยู่ห่างจากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสารคาม สาม กิโลเมตรนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะทุกท่าน เป็นที่ดินเปล่านะคะ ติดถนนลาดยาง เข้าจากถนนเส้นนี้ไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะทุกท่าน สนใจสามารถติดต่อนัดชมแปลงจริงได้ค่ะ เจรจาต่อรองราคาได้นะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน JK โน เพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ แต่เราใส่รายละเอียดต่างๆไว้ให้ทุกท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ